นักดนตรีมีหลายอย่าง
เหมือน คิดถึงตอนนั้นฝันอยากเล่นดนตรีเป็น
อ๋อ
เราก็ฝันมีความฝันไว้ก็
วิ่งชนเลย
ดีใจที่ได้ลงมือทำ
นี่
ซึ่งไม่รู้ว่าต่อไปมันจะ
ดีหรือไม่ดีช่างมันขอให้ทำ
ถูกต้องอย่างน้อยก็ได้ทำแล้วนะครับผมตามความฝันของตัวเองแต่อย่าให้ฝนตกแล้วกันเพราะว่าเวลามันเฉอะแฉะมันไม่ดี ครับผมนะฮะถัดไปครับผมพี่อาร์เดอะสตาร์ของเรา
ไม่ใช่
ครับผม
รถไฟมัน วิ่งไป ในอวกาศ
โอ้โห แล้วท่าทางจะหนักอยู่รถไฟวิ่งไปในอวกาศแล้วไง
ตั้งใจเลย
ดวงดาวอะไร
แท็กซี่อ๋อก็จะออกเป็นแบบว่าเหินไปหาอ๋อเป็นรถไฟแบบว่าอยู่บนฟ้า ทางดังให้ช้างเผือกอะไรอย่างเงี้ย
ความฝันมันดูกว้างขวางแต่เราก็ขอให้ได้วิ่งเข้าไป
ถูกต้องแล้วข้างทางมีดาวเป็นระยิบระยับไหม
ก็มี
มีดาวด้วย
แล้วมีแบบแวะสอยดาวข้าง
แวะสอยไม่ใช่กลัวแวะดึงไง ผม นี่นะฮะอยากเก็บดาวใส่ตู้รถไฟ ครับผมพี่ต้าครับผม
ผมก็เป็นภาพไอ้หนุ่มบูยีนครับ
นี่
ศูนย์เดินสบายเป้มาเสี่ยงโชครถไฟแล้วก็ขึ้นไป
โอ้ยเหมือนเจมส์ดีนเลยนะประมาณนั้นนะครับผมเอาล่ะและนี่คือรถไฟแห่งความฝันของแต่ละคนนั่นเองจาก Paradox นะครับ
ใช่นะครับเห็นบอกว่าเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ต
ฮะ
G16
อะไรอ่ะ
จีนี่ไง จีนี่สิพีเปล่า
จีนี่อ่ะ
ใช่ครับผมเตรียมอะไรไปบ้างครับช่วงนี้
นี่เลยครับ
ฮะนี่ครับพี่อาของเราครับ เตรียมตอนนี้เตรียมงานถึงไหนนะครับ
ก็ ถึงดาวดวงที่สอง
เดินไปแล้ว
ต้องให้วันนี้เลย
ฝ่ายขาย
ก็เล่นเพลงใหม่ครับ
เพลงใหม่นะครับ
เตรียมเพลงใหม่เล่นเริ่มซ้อม
เริ่มซ้อมกันเรียบร้อยแล้ว
เล่นเพลงของศิลปินท่านอื่นด้วย
มีเพลงพิเศษด้วยนะครับผมแล้วจะได้ยินงานที่แบบฮิตๆของ Paradox ด้วยไหมฮะ
ก็มีนะก็ที่มันเป็นโอกาสดีเลยครับว่าทุกวงในค่ายจีนี่มารวมกันเลยฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีขโมยวงนู้นนี่
สีสันสีสัน
แต่ต้องไปลุ้นกันวันงานว่าใครเล่นเพลงใครบ้างอะไร
โอเค
ล่าสุดนี่ถึงขั้นผักบุ้งมาแล้ว จากผักบุ้งมีอะไรกัน
ใช่นะก็มีผักกระเฉด ที่เจ๋งนะพี่เจ๋ง
ใช่
ก็ผัดกระเฉด
ครับผมอ๋อพี่เจ๋งผักกระเฉด
เขาก็ลงไป
ยังไงผัดก็อย่าโยนใส่คนดูแล้วกัน
ครับผม
ครับผม
วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงฮะถ้าเกิดจะไปอยากไปดูกัน
ครับผม
ซื้อบัตร
ขายบัตรครับ
ฝ่ายขายครับ
ไปขายครับผม
ขายบัตรวันแรกครับวันที่ 10 เมษายนที่พารากอน
ครับ
10 เมษายนนี่มีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมมีด้วยฮะเป็นวันนั้นวันเดียว 24 ชั่วโมงฮะให้ไปที่งานก็คือบัตรราคาวันนั้นจะขายครึ่งราคาเท่านั้น
เฮ้ยครึ่งราคาของ
ครึ่งราคาเต็มเลย
จากราคาเต็มเหรอสมมติว่าไปวันที่2ต้องราคาเต็มแล้ว
ต้องราคาเต็มแล้ว
สุดยอดมาก
วันนั้นวันเดียว
วันที่3นะฮะ
วันที่3
เหลือ 75%
อ๋อแล้ววันที่4วันที่
แจกเลย
เออรู้งี้ไปวันที่4ดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวจะสับสนครับไปวันนั้นวันเดียวฮะจะขายบัตรครึ่งราคาเลย
มีวันนั้นวันเดียว
ครับ
10 เมษายน
แล้ว 10 เมษาแล้วก็สามารถไปถ่ายรูปกับทุกวงในค่ายเลยฮะ
อ๋อ
จะนั่งเรียงกันเลยแล้วก็ทุกคนอยากจะถ่ายกับใครอยากจะแบบอะไรก่อรัดฟัดเหวี่ยงได้หมดเลย
exclusive มากเลย
ใช่เลยฮะ
โอ้โห น่าไปมากๆสำหรับการนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของพวกเขานะครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะจะเจอกันได้กับคอนเสิร์ตนะฮะ G16 นั่นเอง
รวมหมดเลย
ใช่แล้วจากค่าย Genie Records นั่นเองนะฮะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนสุดท้ายนี้นะฮะเดี๋ยวให้ฝากสำหรับซิงเกิลนี้ซะหน่อย
ครับผม
รถไฟขบวนแห่งความฝัน
ยังไงครับ
ก็ฝากเป็นตัวแทนของเพลงช้าในอัลบั้มใหม่ครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะชอบแล้วอยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนเนี่ยลุกขึ้นมาลองทำตามความฝันสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
ถึงมันจะดีหรือไม่ดีเราก็จะได้รู้ตัวจะได้ตอบตัวเองได้
และที่สำคัญใครอยากจะไปลองขึ้นรถไฟของพวกเขาไปได้อีกหนึ่งงานครับกับ
ครับ
Chill on the Beach ครับ
อ๋อ
เขาไปด้วยกับคลื่น 89 ครับ Chill FM ฮะเดี๋ยวพวกเขาจะไปเล่นให้กับคลื่น
อ๋อ
Chill ด้วย
โอเค
ไปติดตามได้ริมทะเลเลย
ใช่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆวง
นะครับผม
PARADOX มากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม เอาล่ะดาวน์โหลดเบอร์อะไรครับดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดลืม
ดาวน์โหลด
รหัส ดอกจัน123ครับแล้วก็ตามด้วย0024
0024 นะครับผม
โหลดสิโหลด
กดเลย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 
ตรงนี้
เดี๋ยวนี้
โหลดเลยแล้วกันนะครับผม
ครับ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ไปเบรกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ต่อกับดีเจ
ครับผม เฮ้ยเธอ
โอเค